สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย นาวินสุดชัยผู้จัดการเต็นท์วินคา สำหรับวันนี้ ผมจะพูดถึงเรื่อง ข้อดีของการซื้อรถมือสอง ซึ่งท่านใด ที่มีความชอบ หรือมีความต้องการที่อยากจะได้รถมือสองมาครอบครอง ลองไปฟังดูนะครับมันจะมีสิ่งดีๆอยู่5ข้อ นะครับ5ข้อนะครับ5ข้อครับ5ข้อครับ ง่ายๆครับ5ข้อข้อที่1นะครับ คือคุณสามารถได้รับรถอย่างรวดเร็ว นะครับ โดยปกติการซื้อขายรถมือหนึ่ง รถป้ายแดงนะครับคุณจะต้องจอง แล้วก็ใช้เวลา ระยะเวลารอคอยกว่าที่จะได้รถมา บางคันก็ เป็นเดือนบางคันก็เป็น3เดือน6เดือนหรือบางช่วง อาจจะเกือบเป็นปี ในบางรุ่นนะครับ อย่างเช่นเมื่อสมัยที่ น้ำท่วมกรุงเทพคนที่จองรถเนี่ย ใช้เวลานานมากนะครับคุณต้องเสียเวลาในการรอคอยและสูญเสียโอกาสที่จะได้ขับรถอย่างยาวนาน นะครับข้อที่2ก็คือ คุณซื้อรถได้ราคาถูกกว่า รถใหม่ป้ายแดง 20-50% นะครับรถป้ายแดงที่ออกมาใหม่ๆปีถัดไปราคาจะลดลงอย่างน้อย 20% ในปีแรก ซึ่งค่าเสื่อมเป็นค่าเสื่อมที่สูงมาก ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณต้องการรถ ที่ราคาถูก กว่ารถป้ายแดงคุณรอคุณอดทนรอสักนิดหนึ่งสักปี2ปี คุณก็จะได้รถ ที่ราคาถูก นะครับแล้วก็ข้อ3คุณสามารถเปลี่ยนรุ่นได้บ่อย ถ้าคุณไม่ชอบคุณซื้อแล้วคุณไม่ชอบ คุณเบื่อ คุณเห็นรุ่นอื่นที่ดีกว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขายเพื่อซื้อใหม่ได้เพราะคุณ ไม่ได้ขาดทุนเยอะเท่ากับซื้อรถใหม่ป้ายแดง ฉะนั้น นะครับคุณเปลี่ยนแปลงได้ตามที่คุณต้องการ ข้อต่อมาข้อที่4นะครับเอกสารไม่ยุ่งยาก คุณสามารถโอนรถได้ทันที บางกรณีคุณอาจจะโอนรถได้ในวันที่ซื้อขายเลย ไม่ต้องไปรอ ตั้งหลายเดือน กว่าจะได้ เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ ในเล่มทะเบียน เมื่อซื้อรถมือสองแล้ว บางเต็นท์หรือว่าบางพ่อค้าบางคนเนี่ยสามารถโอนให้ท่านได้ในวันนั้นเลย ฉะนั้นถ้าท่านต้องการ เป็นผู้ครอบครอง อย่างรวดเร็วท่านสามารถซื้อรถมือสองได้ และข้อสุดท้าย นะครับก็คือข้อ 5 ลองคิดดูสิครับว่า จะเป็นอะไร นะครับลองทายดูนะครับ โอเคครับ ไม่ต้องการให้เสียเวลามากไปกว่านี้ ข้อ 5 นะครับ ข้อดีของมันก็คือ มันเป็นศิลปะครับคุณอาจจะซื้อมาเพื่อเป็นของสะสม ซื้อมาเพื่อเก็งกำไรในอนาคต ก็ได้ อย่างเช่น รถเก่าคลาสสิก ในสมัยโบราณนะครับถ้าคุณชอบแล้วคุณอาจจะต้องซื้อมาเพื่อทำการซ่อมแซมบำรุงรักษา เก็บไว้เป็นของสะสมขายได้ในอนาคต ทำกำไรได้ด้วยเป็นอาชีพได้ด้วย ฉะนั้น 5 ข้อดีของการซื้อขายรถของการซื้อรถมือสองเมื่อท่านฟังแล้วท่านชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็ลองพิจารณาดูแต่สำหรับผมแล้ว5ข้อนี้ ผมชอบครับ ยังไงก็โปรดติดตามคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอยุติเพียงนี้ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ